อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง จะต้องหัดอยู่คนเดียวให้ได้ เพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ก็ตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนแทบจะทุกลมหายใจ แต่ทว่าสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งของชีวิตคนเรานั้น ก็คือไม่มีใครที่จะสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป หรือคำว่าตลอดกาลนั้นมันก็ไม่มีอยู่จริงครับ ฉะนั้นแล้วผมก็จึงขอมานำเสนอวิธีการและแนวคิดที่จะเตรียมพร้อมรับมือ หากว่าในวันหนึ่งด้วยความไม่แน่นอนนี้ เราก็อาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงผู้เดียวลำพัง ก็ลองมาพิจารณากันจากทั้ง6ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่1ก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจว่า ยิ่งถ้าเรากำไว้แน่นเท่าใด ก็จะยิ่งสูญเสียมากเท่านั้น มันก็เหมือนกับการกำทรายไว้ในมือนั่นแหละครับ ถ้าเราได้กำไว้แน่นทรายมันก็จะล่วงออกจากมือเรามากเท่านั้น ฉะนั้นสิ่งที่เราควรถนอมก็ขอให้จงรู้จักถนอม กับคนที่เขารักเรา คนที่เขาปรารถนาหวังดีกับเรา ก็เพราะถ้าเมื่อวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องสูญเสียไปนั้น สิ่งนั้นคนคนนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่ทำให้เราเจ็บปวด และก็อาจจะเป็นสิ่งที่เสียใจที่สุดก็เป็นได้ครับ ก็เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกสิ้นหวัง ก็หากอยากจะร้องไห้ ก็ขอให้ร้องมันออกมาเถอะครับ และเมื่อได้ร้องมันจนหนำใจจนพอใจแล้ว ก็จะต้องลุกขึ้นมายืนหยัดอีกครั้งให้ได้ครับ ข้อที่2ไม่มีอะไรที่จะเหมือนเดิม นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกสิ่งที่เปลี่ยนไปทุกเวลาทุกนาที ก็จะได้เอาวิธีการเก่าๆมาแก้ไขปัญหาของคนสองคนที่รักกัน ก็เพราะว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนี้ก็ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จตายตัว ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ก็อย่าเอาแต่พร่ำเพรื่ออย่าเอาแต่เรียกร้อง ก็เพราะว่าสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้คนสองคนห่างไกลกันมากกว่าเดิม ความโชคร้ายอย่างหนึ่งของมนุษย์เราโดยมาก ก็ถือกำเนิดขึ้นจากการไม่ชอบที่จะอยู่เพียงลำพังนี่แหละครับ ข้อที่3หนทางแห่งชีวิตนั้นยาวไกล ก็ขอให้เราจงได้เรียนรู้ที่จะเดินเพียงลำพังบ้าง ก็เผื่อว่าในวันหนึ่งที่คนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียใจ ก็เพราะว่าทุกคนนั้น ก็ต่างมีเส้นทางชีวิตที่จะต้องเดินเหมือนกัน ก็ไม่มีใครหรอกครับที่จะเคียงคู่อยู่กับเราไปจนถึงปลายทางได้จริงๆ ฉะนั้นก็อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่ง หรือเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่ง กลายเป็นทั้งหมดของชีวิตเราครับ ข้อที่ 4 อย่าได้เลือกคบคนที่รูปร่างหน้าตา ก็เพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมคนอื่นจากความสามารถของเขาจริงๆครับ และถ้าหากว่าตัวของเรานั้นก็คิดว่าตนเองสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ก็ขอจะได้น้อยเนื้อต่ำใจไปครับ ก็เพราะว่าแท้จริงแล้ว ทั้งเราและคนอื่น ก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปครับ ข้อที่ 5 พ่อแม่บุพการีผู้ที่มีคุณเลี้ยงดูเรามา ท่านก็คือคนที่รักและปรารถนาดีกับเรามากที่สุด ก็ขออย่าได้เพิ่งคิดถึงท่าน เฉพาะตอนที่เราไม่มีเงิน อย่าได้คิดว่าในสายตาของพ่อแม่นั้น เราก็ยังเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วถ้าเราจะคิดเช่นนั้น ก็ถือว่าถูกต้องในมุมของพ่อแม่ แต่ถ้าเราได้ลองมองย้อนกลับไปในมุมที่มันกลับกัน ก็ลองมาคิดดูครับว่าเราก็ไม่สงสารพ่อแม่บ้างหรือ ที่มีลูกไม่รู้จักโตสักที ข้อที่ 6 ความซาบซึ้งทดแทนความผูกพันไม่ได้ และไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือว่าคนแปลกหน้า เราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะหัดยิ้มให้กับเขาเสียบ้าง ถึงแม้ว่าในใจนั้นจะร่ำไห้สะอื้นสักเพียงใดก็ตาม ก็เพราะว่าธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนคนเราโดยมากนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีความเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือจะน้อย เราก็จึงไม่ควรที่จะไปคาดหวังว่าจะต้องมีใครที่จะดีต่อเราโดยปราศจากเงื่อนไข ก็หากว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่มีค่าเพียงพอให้เราถนอม เราก็ต้องฝึกที่จะปล่อย ฝึกที่จะวาง ฝึกที่จะทิ้ง และฝึกที่จะยืนหยัดอยู่ให้ได้เพียงลำพังด้วยตัวของเราเองครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาพูดคุยทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ กับหัวข้อเรื่องของ3โคตรบุญที่จะนำพาท่านผ่านพ้นมรสุมชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ในการดำเนินชีวิตของคนเรานั้น ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ก็มักจะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็เรื่องที่มันไม่ดีที่ได้ปะปนกันเข้ามาให้เราได้ข้ามผ่านพ้นมันไปทั้งนั้น แต่ทว่าในบางครั้งในบางเวลาเราก็อาจจะต้องเจอกับเรื่องราวที่มันแย่ๆ เรื่องราวที่มันร้ายๆในชีวิตที่เราก็มักจะหาทางออกไม่เจอ และไม่ว่าจะไปหวังพึ่งใครก็หาคนที่ให้ความช่วยเหลือไม่ได้ หรือไม่มีใครเลยที่จะให้การสนับสนุนผลักดัน ฉะนั้นแล้วการที่เราได้สะสมบุญกุศลติดตัวเอาไว้นี้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตของเรานั้นได้พบเจอกับทางออกได้ดีที่สุดครับ และหากเมื่อเราได้กล่าวถึงการทำบุญในทางพุทธศาสนานี้ ก็ใช่ว่าจะมีแต่การให้เงินทองหรือการทำทาน หรือการที่จะต้องไปทำบุญกับพระที่วัดเท่านั้น แต่ทว่าบุญนี้ก็ได้หมายถึงการกระทำความดีเป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เป็นบุญนี้ก็จึงเป็นเสมือนเครื่องกำจัดสิ่งที่เศร้าหมอง หรือที่เราเรียกกันว่ากิเลสให้ได้จางหายออกไปจากใจเราครับ ทั้งบุญนี้ก็ยังช่วยให้เราลดละเลิกความโลภความเห็นแก่ตัว ความที่เป็นคนที่มีจิตใจคับแคบอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์และก็ช่วยให้ใจเป็นอิสระ พร้อมที่จะก้าวไปสู่การทำคุณงามความดีในขั้นต่อๆไปครับ และบุญใหญ่ที่ผมอยากจะแนะนำนี้ ที่ว่าจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาทั้งหลายในชีวิต ช่วยให้ผ่านพ้นมรสุมในชีวิตไปได้นั้น ก็เป็นบุญที่มีอยู่ด้วยกัน3ประการดังนี้ครับ 1. บุญแรกนั้นก็คือบุญที่เกิดจากความกตัญญูรู้คุณ และที่ว่าบุญที่เกิดจากการรู้กตัญญูเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนเรานั้น ก็เพราะผู้มีพระคุณอันดับแรกในชีวิตของคนเรา นั่นก็คือผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นบิดามารดาบุพการีปู่ย่าตายายผู้ที่มีบุญคุณเลี้ยงดูเรามา ท่านก็จึงเป็นผู้ที่มีพระคุณเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเราอย่างมากมาย เป็นทั้งผู้ที่ให้กำเนิดและคอยเลี้ยงดูทำให้เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้ และถึงแม้ว่าเราจะได้สำนึกในบุญคุณของท่านแล้วก็ตาม แต่ทว่าที่สำคัญนั้นเราก็จะต้องรู้ที่จะตอบแทนบุญคุณของท่านด้วย ตอบแทนอย่างดีที่สุดอย่างสุดกำลังความสามารถของเราเท่าที่เราจะทำได้ พ่อแม่นี้ก็มีอยู่มากที่บางท่านนั้นก็อาจจะล่วงลับไปแล้ว แต่ทว่าท่านก็ยังคงคอยเฝ้าดูลูกคอยที่จะเป็นห่วงเป็นใยไม่ไปไหน เป็นเทวดาคอยคุ้มครองก็ขอให้ได้หมั่นสร้างบุญกุศลอุทิศไปให้ท่าน ก็ขอบุญจากท่านได้ช่วยเรา นอกจากพระคุณของพ่อแม่แล้วพระคุณของคนอื่นๆที่อยู่รอบกายของเรา ที่เคยได้มีคุณช่วยเหลือเรา หรือคนที่คอยช่วยเหลือเราเสมอมานั้นไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม หากว่าเรามีโอกาส ก็ควรที่จะตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นด้วยเช่นกันครับ บุญใหญ่ที่มีส่วนสำคัญในชีวิตของเรา บุญที่สองก็คือบุญของตัวเราเอง ทั้งที่เป็นบุญที่สร้างขึ้นมาในภพนี้ ทั้งจากการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ที่เราได้กระทำด้วยตัวของเราเอง บุญทั้ง3ช่องทางนี้แหละครับ ที่จะเป็นบุญใหญ่ที่จะพาให้เรารอด คนที่ไม่มีบุญของตนเองนั้น ก็ไม่มีทางที่จะพ้นไปได้ เราก็จะต้องมีฐานของบุญของเราเองด้วยเช่นกันครับ หากว่าอยากจะทานเมื่อไม่มีเงิน ก็ให้อภัยทานนำ เมื่อมีบ้างก็ทำสลึงสองสลึง ขอเพียงเรานั้นได้ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ผลบุญนั้นมันก็มากกว่าเงินพันล้านหมื่นล้านที่เขาทำด้วยจิตที่ไม่บริสุทธิ์ และก็จะต้องคอยเตือนตนเองให้ดี ว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องตกระกำลำบาก จะอดอยาก จะลำบากมากแค่ไหนก็ตาม ก็ขออย่าได้ผิดศีล จะต้องมีความอดทน ต้องมีความอดกลั้น ต้องมีความมั่นคงในคุณงามความดี อย่าได้เพิ่มวิกฤตให้กับตนเอง เราก็จะต้องซ่อมและก็จะต้องสร้างไปพร้อมกัน ก็ขอให้ได้ยึดหลักพรวิเศษของพ่อไว้ ว่าจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด ในส่วนของภาวนานั้นก็ถือได้ว่าเป็นบุญมาก ก็ขอให้เราได้ฝึกสวดมนต์ ฝึกทำสมาธิภาวนา ฝึกที่จะระงับจิตใจที่ร้อนรุ่ม ฝึกให้มันเย็นลง ฝึกให้มันปลงให้ได้จริงๆ อะไรที่มันเสียไปแล้วก็ถือว่าช่างมัน สิ่งดีๆอะไรที่เราไม่เคยทำก็ไม่เป็นอะไร เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวินาทีครับ 3. ในบุญสุดท้าย ก็คือบุญแห่งการให้อโหสิกรรม และการขออโหสิกรรม กล่าวถึงการที่มีอะไรติดค้างกันไว้นั้น ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึก หรือจะเป็นอารมณ์ต่างๆ มันก็จะเป็นบ่วงที่คอยดึงเราไว้ ทำให้เราไม่อาจที่จะเดินหน้าต่อไปไหนได้ ทำให้ไม่พบเจอกับอะไร ปิดทางโชคลาภ ปิดทางความเจริญ หรือก็คือที่เราเข้าใจว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละครับ ที่คอยที่จะจองจำกันไว้ไม่จบสิ้น ก็จึงเปรียบเสมือนโซ่ที่ล่ามเอาไว้ด้วยกัน ฉะนั้นแล้วก็จึงควรที่จะปลดโซ่ซึ่งกันและกัน ก็ขออย่าได้ไปมีอะไรติดค้างต่อกันเลย ก็เริ่มต้นง่ายด้วยตัวของเราเอง ก็เริ่มจากการที่เราหัดที่จะให้อภัย ตั้งใจไว้จริงๆ ว่าจะต้องให้อภัยกับทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง กับทุกๆคนที่เขาก็อาจจะพลาดพลั้งได้ เมื่อเราได้ให้อโหสิกรรมก่อน เราก็ปลดเชือกฝั่งเราก่อน แล้วก็จึงไปขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่เขามีชีวิตอยู่บนโลกเดียวกันกับเรา และที่อยู่กันคนละโลกกับเราก็ตามที และทั้ง3บุญใหญ่ที่ผมได้นำมาแนะนำนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ ท่านก็ได้แนะนำบอกไว้ว่า ผู้ใดที่สามารถทำได้ตลอดเวลา หรือมันกระทำอยู่เป็นนิจเมื่อมีโอกาส เขาก็ย่อมจะได้พบกับปาฏิหาริย์แห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่จะพาผ่านพ้นไปจากความมืดทั้งปวง ด้วยบุญของเราเอง ด้วยกรรมดีของเราอย่างน่าอัศจรรย์ครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกครั้ง ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง
10 ข้อดีของการอยู่คนเดียว ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งนั้น การที่เราอยู่ท่ามกลางสังคม ที่ก็ต้องคอยระวังการถูกตัดสินจากคนอื่น หรือการที่เราต้องคอยพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่จะให้เอาชนะใจใครต่อใคร โดยที่ในบางครั้ง เราก็ต้องฝืนความเป็นตัวของเราเอง หากเป็นเช่นนั้น ก็แน่นอนครับว่ามันก็คงต้องสร้างความลำบากใจให้เราไม่ใช่น้อย และหากมองในอีกมุมหนึ่ง หากว่าเราได้ลองอยู่ตัวคนเดียว ได้ลองใช้ชีวิตเพียงคนเดียวแบบสงบสงบดูบ้างล่ะ การอยู่คนเดียว มันก็อาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดก็ได้ครับ ในบางครั้ง มันก็กลับมีประโยชน์กับเราเสียด้วยซ้ำ ฉะนั้นแล้ว ผมก็จึงขอนำพาท่านผู้ฟังมาพิจารณาถึง 10 ข้อดีของการอยู่คนเดียว ดังต่อไปนี้ครับ และข้อดีของการที่เราอยู่คนเดียวได้ในข้อที่ 1 เราจะเหมือนได้ชาร์จแบตจนเต็มอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนครับ ว่าการที่เราต้องอยู่กับคนอื่นๆ โดยเฉพาะกับคนหมู่มากนั้น เราก็คงจะต้องเสียพลังงานกันไปมาก ต้องทำให้คนอื่นมีความสุข ต้องคอยทำให้คนอื่นๆพอใจ รักษาภาพลักษณ์ของตัวเราเอง ต้องคอยวางตัว และอีกหลายๆปัจจัย อีกหลายๆอย่างที่เราจะต้องทำเมื่อเราอยู่กับคนอื่นๆ และสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้เราเสียพลังงานไปอย่างสูง และก็ต้องการพลังงานอย่างสูงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราได้อยู่คนเดียวสักพักดูบ้าง มันก็จะเหมือนกับว่าเราได้หยุดนิ่ง และก็ได้เติมพลังงานเข้ามาสู่ร่างกายของเราจริงๆครับ และข้อดีในข้อที่2นั้น เราจะได้มีเวลามองย้อนดูชีวิตของเราเอง และในบางครั้งบางทีนั้น ชีวิตของเรานี้มันก็ได้เดินไปอย่างรวดเร็วครับ ก็เพราะว่าโลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวัน สังคมมันก็หมุนเร็ว ทุกอย่างก็ต้องแข่งขันกับเวลา ทำให้ในบางครั้งนั้น เราก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะหยุดมองและสะท้อนชีวิตของเราเอง หรือได้หลงลืมที่จะวิเคราะห์ สังเคราะห์ ความเป็นไปของชีวิตตัวเอง ก็เพราะมัวแต่สนใจสิ่งรอบข้างและก็คนอื่นๆมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราได้อยู่กับตัวเอง ก็คือเวลาที่เหมาะที่สุดที่เราจะได้คิดถึงตัวของเราเอง ได้มองตัวเองได้ดีที่สุดนั่นเองครับ ในข้อที่3 เราจะได้สนใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ก็เพราะว่าในหลายๆครั้งนั้น เราก็สนใจแต่ความรู้สึกของคนอื่นๆ แคร์ความรู้สึกและอารมณ์คนอื่นๆมากจนเกินไป จนในบางครั้งนั้น เราก็อาจจะหลงลืมไปว่า เรามีอีกคนที่เราควรจะแคร์ ควรที่จะให้ความสำคัญ อีกความรู้สึกที่เราควรจะต้องใส่ใจ ซึ่งนั่นก็คือตัวของเราเองครับ และหากว่าเรานั้นไม่ได้อยู่กับตัวเองดูบ้างเลย เราจะหยุดเพื่อแคร์ความรู้สึกของเราได้อย่างเต็มที่ และควรที่จะเป็นได้ยังไงล่ะครับ ในข้อที่ 4 เราจะเริ่มทำในสิ่งที่เราทำแล้วเราเองก็จะมีความสุข ก็เพราะว่าในเวลาที่เราต้องอยู่กับคนอื่นๆ เราก็มักจะอยู่ในจุดที่ว่าจะต้องประนีประนอม อาจจะต้องฝืนใจตัวเองเพื่อทำในสิ่งที่ทุกคนเห็นว่าโอเค ที่ทุกคนเห็นว่าไปกันได้ มันก็อาจจะไม่มีความสุขเท่าไหร่ ตัวเราเองก็อาจจะไม่มีความสุขเท่าที่ควรครับ แต่ทว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับเช่นเดียวกัน ก็เพราะในบางครั้งบางทีนั้น สิ่งที่เราชอบมากที่สุด มันก็อาจจะเป็นคนละสิ่งกับสิ่งที่คนทั้งกลุ่มหรือคนรอบข้างเขาไม่ได้ต้องการ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อไรก็ตามที่เราได้มีโอกาสอยู่คนเดียวนั้น นั่นมันก็อาจจะเป็นเวลาแห่งความสุขที่เราจะได้ทำตามใจของตัวเราเองก็ได้ครับ และข้อดีของการอยู่คนเดียวในข้อที่ 5 เราจะได้มีโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ก็ลองนึกดูครับ ว่าในเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนกับแฟน เคยเป็นเช่นนี้บ้างหรือเปล่า อ่านหนังสือไปไม่ถึงไหน งานก็ยังไม่เดิน ก็มัวแต่เล่น มัวแต่คุยสวีทกับแฟน และก็อาจจะมีอีกหลายๆอย่าง หลายๆเหตุปัจจัยตามมา เพราะฉะนั้นแล้วในบางครั้งบางที การที่เราได้มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้าง นั่นก็คือเวลาที่งานของเรามันจะเดินมากที่สุดครับ ก็อยากที่จะให้เราได้ลองหาโอกาสอยู่คนเดียวดูครับ และเราก็จะได้พบว่างานที่เราทำนั้นมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยทีเดียวครับ ในข้อที่ 6 เราจะรู้สึกว่าเวลาอยู่กับคนรัก เราจะมีความสุขมากขึ้น เพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าเราจะได้อยู่คนเดียวเป็นปกติ และก็มีความสุขกับมัน พอช่วงไหนที่ได้ใช้เวลาอยู่กับแฟน มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอีกแบบ หรือมีความสุขเป็นพิเศษนั่นเองครับ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าในตอนที่เราอยู่คนเดียวนั้น เราก็ได้มีโอกาสเข้าใจตัวเองมากขึ้น ได้มองเห็นตัวเองมากยิ่งขึ้น และมันก็จะทำให้เราได้รู้คุณค่าของคำว่ารัก ได้มีโอกาสทำความเข้าใจความรักความสัมพันธ์ในสายตาของเราว่าคืออะไร และมันก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อดีในข้อที่ 7 เราจะรู้สึกพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น นั่นก็เพราะว่าในเวลาที่เราได้อยู่คนเดียวนั้น เราก็จะมั่นใจมากขึ้นหลายเท่า ว่าเราสามารถที่จะอยู่ได้เพียงลำพังบนลำแข้งของตนเอง เราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องกังวล ไม่เสียใจ ไม่ทุกข์ ไม่ว่าเพื่อนจะไม่ว่างไปกินข้าวกับเรา หรือแฟนไปต่างประเทศ เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับ ข้อดีของการอยู่คนเดียวในข้อที่ 8 ไม่ต้องคอยพยายามที่จะต้องทำให้คนอื่นมีความสุข เพราะในบางครั้งนั้น ชีวิตของคนเรานี้ก็จะต้องพบเจอกับผู้คนมากมาย เริ่มตั้งแต่คนในครอบครัว เพื่อน คนรัก เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย และก็อีกสารพัดที่เราจะต้องเจอในรายวัน แต่ทว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ก็มักจะเหมือนกันในทุกความสัมพันธ์นั้น ก็คือการที่เราต้องพยายามที่จะทำให้คนอื่นเขารู้สึกดีกับเรา ซึ่งแน่นอนว่าก็ดีกว่าการทำให้เขาไม่ชอบเรา ก็ต้องทำให้เขามีความสุขและพึงพอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะครับ มันก็อาจจะกลายเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ก็จะทำให้เราเหนื่อยได้ ฉะนั้นการที่เราได้อยู่คนเดียว มันก็สามารถทำให้เราได้พักจากสิ่งเหล่านั้นได้บ้างครับ ก็เพราะว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญ ควรที่จะต้องแคร์จริงๆ ก็คือตัวของเรานั่นเองครับ ข้อดีของการอยู่คนเดียวในข้อที่ 9 เราไม่ต้องขอโทษใครหากทำอะไรผิด ก็เพราะหากว่าเราอยู่คนเดียวนั้น ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขอโทษใคร ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดผิด ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเมื่อเราอยู่คนเดียว ไม่จำเป็นต้องมาคอยระวังคำพูด ว่าเราจะไปพูดให้ใครเสียใจ และก็ต้องคอยขอโทษขอโพย ก็อยากเรียนให้ได้ทราบครับว่า การอยู่คนเดียวนั้น มันสามารถลดแรงกดดันที่เราจะมีในชีวิตได้มากเลยล่ะครับ และในข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 เราไม่ต้องรอคอยคำว่าโอเคจากใครอีก ก็เพราะว่าหลายๆ ครั้ง เวลาที่เราจะทำอะไร จะซื้ออะไร เราก็รู้สึกว่าต้องบอกเพื่อน บอกแม่ บอกพ่อแม่พี่น้อง และก็ต้องฟังคำว่าโอเคจากพวกเขา ก็เพื่อที่จะเป็นการช่วยตัดสินใจ เพื่อที่จะยืนยันว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราจะทำ คือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า และก็เป็นที่เข้าใจครับว่าแน่นอนว่าในหลายๆครั้งมันก็ต้องการคำแนะนำจากคนที่ใช้ชีวิตที่เคยผ่านมันมาก่อน แต่ทว่านั่น มันก็ไม่ได้หมายความเช่นกันว่าทุกๆครั้งนั้นจะต้องเป็นแบบนั้น และการที่เราอยู่คนเดียวได้ ตัดสินใจอะไรๆด้วยตัวคนเดียว มันก็เป็นความสุขอีกอย่างที่ก็น่าลองเหมือนกันครับ
และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าโปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ